ภูเขาที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้จะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลง มีเนื้อที่ 100 ตารางวา สภาพของแปลงที่ดินเนี่ยทางเจ้าของเขาถมให้เสมอกันนะครับ เพราะว่าตัวที่ดินเนี่ยมันจะเป็นที่ดินที่มีสภาพเป็น slope เนินเขานะครับ ที่มันจะไม่เสมอ ทางเจ้าของเขาก็ได้ทำการถมนะครับ ถมปรับระดับหน้าดินให้มันเสมอกันนะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อปลูกบ้านมันจะได้ง่ายนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยอยู่ในเวิ้งเขานะครับ วิวที่เราเห็นด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินนี่ก็จะมีภูเขาอีกหนึ่งลูก เท่ากับที่ดินแปลงเนี้ยนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ในเวิ้งเขานะครับถ้ามองเป็น360 องศาก็จะเห็นภูเขาทั้งหมด เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง น้ำไฟพร้อม รอบๆก็มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ เพื่อนบ้านที่กำลังปลูกบ้านนะครับ หรือที่ปลูกบ้านแล้วนะครับ อยู่รอบๆใกล้ๆแปลงที่ดินแปลงนี้มีประมาณ 10 หลัง ทางเข้าของแปลงที่ดินนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อ ห่างจากอบต.ชะอมประมาณสัก2 กิโลครึ่งเท่านั้นเองนะครับนี่ก็จะเป็นวิวด้านข้างของแปลงที่ดินที่เราจะเห็นภูเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ รอบๆของแปลงที่ดินเนี่ยทางเจ้าของเขาก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับ ที่ดินมีหลักหมุดหลักเขตชัดเจน เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง การเดินทางจากกรุงเทพก็สะดวกสบายไม่ไกลประมาณสัก 90 กิโลเมตรเท่านั้นเอง วิวธรรมชาตินะครับ วิวของเทือกเขาใหญ่ สนใจนัดดูที่ดิน 100 ตารางวานะครับหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0814177993 K Interest ครับ สวัสดีครับ